มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ช่อง Family Cherly ก็พามาเพื่อนๆมาทำต้มปลานะคะใส่ผักติ้วนะคะนี่ก็คือผักติ้วนะคะเนี่ย อ่าอาหารแบบรสแซ่บๆอีสานของเรานะคะนี่แล้วก็อันนั้นก็คือปลานะคะเนื้อปลานะคะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะนี่สวยงามนะคะนี่ เราทำต้มปลากินกันวันนี้นะคะแล้วก็มีมะเขือเทศแล้วก็ผัก อีตู่นะคะนะคะเตรียมพร้อมแล้วนี่ค่ะนี่ มาทำอาหารกินกันนะคะในวิธีการทำต้มปลาใส่ผักติ้วนะคะแล้วก็เราก็มีพริกนะคะพริกสดคั่วนะคะนี่ คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะนี่โอ้โหกลิ่นหอมมาแล้วนะคะหอมพริกหอม ผักต่างๆแล้วก็เตรียมที่จะต้มน้ำนะคะเราไปดูเดี๋ยวเราดูนะคะวิธีการต้มน้ำให้น้ำต้มของต้มปลาใส่ผักติ้วน้ำใสแซ่บๆนะคะตามเรามามาแล้วนะคะนี่ก็คือต้มน้ำนะคะใส่ อ่า หัวหอมคั่วกระเทียมคั่วตะไคร้คั่วนะคะนี่เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือสูตรน้ำใสการต้มปลาให้แซ่บนะคะไม่ต้องใส่น้ำมากให้ใส่ประมาณพอดีนะคะนี่ตอนนี้หอมขึ้นมาแล้วค่ะเครื่อง ตะไคร้แล้วก็พริกแล้วก็หอมกระเทียมนะคะนี่ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะว่าเราจะใส่เครื่องปรุงอะไรมั่งนะคะคราวนี้เตรียมเนื้อปลาเทลงไปในหม้อเลยนะคะเบาๆนะคะไม่ต้องคนมากนะคะ ให้เนื้อปลาลงไปใน หม้อนะคะที่เดือดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ก็ใส่ หัวหอมใส่ กระเทียมใส่พริกใส่ตะไคร้คั่วนะคะนี่ ไม่ต้องคนนะคะถ้าคนแล้วจะคาวนะคะปล่อย ให้น้ำต้มสุกลงไปนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราก็เตรียมผักติ้วนะคะนี่ไว้แล้วที่เราเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ใส่เยอะก็จะแซ่บนะคะผักติ้วมันจะทำเพิ่มรสชาติให้เปรี้ยวๆแซ่บๆอร่อยนะคะนี่นี่เห็นไหมคะนี่โอ้โห หาซื้อได้นะคะช่วงเทศกาลช่วงหน้าของมันนะคะตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องไว้นะคะก็มี อันนี้นะคะผักแพรวนะคะผักแพรวแล้วก็ผักอีตูนะคะเตรียมพร้อมที่จะใส่ในหม้อลงไปนะคะเดี๋ยวเราเตรียมผงชูรสลงไปสักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะให้นัวนะคะเนี่ยค่ะ นี่น้ำใสนะคะสูตรน้ำใสแล้วก็น้ำปลาลงไปนะคะน้ำปลา นี่จะได้นัวได้แซ่บนะคะนี่อ่า สูตรของเราน้ำใสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่คนอเพิ่มลงไปนะคะ คนอ คนอเพิ่มลงไปหนึ่งช้อนนะคะ เพื่อนๆ นั่น นี่ก็ทำต้มปลาแซ่บๆน้ำใสได้แล้วนะคะ นี่สูตรของมัน เดี๋ยวเราก็เอาผักแพรวแล้วก็ผักอีตู่ลงไปนะคะ นั่น โอ้โห แล้วก็มีใบมะกรูดด้วยค่ะ โอ้โห นี่กำลังเริ่มที่จะ กลิ่นหอมน่ารับประทานแล้วนะคะนี่ อืม อืม เนื้อปลาก็หอมขึ้นมาแล้ว คราวนี้ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็เอาลงไป อันนี้คือต้มปลาใส่ผักติ้วสูตรบ้านๆของเรานะคะ ใส่เยอะหน่อยค่ะ มันจะทำให้มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ นี่ ออกเปรี้ยวๆนะคะ นี่คือสูตร คือสูตรนี้รับรองค่ะ ใครกินก็ติดใจแน่ นะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือน่ารับประทานแล้ว แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริกซอยลงไปนะคะ หอมซอยนะคะ พริกซอย แล้วก็ตกข้างบนลงไปนะคะ
ตามตีนวะ ซื้อตีน
ได้แล้วครับ นะ ได้แล้วนะคะ นี่ก็คือ ต้มปลาใส่ผักติ้วนะคะ นี่ โอ้โห น่ารับประทาน เดี๋ยวเราก็เพิ่ม อ่า อะไรที่เราขาดไปนะคะ ลงมานะคะ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เพียง ห้านาที สิบ นาที เราก็ได้ต้มปลาใส่ผักติ้วเนื้อปลาของเรานะคะ นี่ โอ้โห หอมนะคะ แล้วก็ดูน้ำซุปมันนะคะ น้ำซุปของปลานะคะเนี่ย น่ารับประทานมากขนาดไหนนะคะเนี่ย ขอดูน้ำซุปหน่อยนะคะ นี่ก็คือน้ำซุปน้ำใสนะคะ น้ำซุปน้ำใสของมันนะคะเนี่ย น้ำซุปน้ำใสนะคะ นี่แค่นี้ก็แซ่บๆแล้วนะคะเนี่ย ใครอยากทำวิธีการทำต้มปลาแบบ คือไม่ต้องคนเนื้อปลาแรงนะคะ มันจะเละนะคะเนี่ย เนี่ยก็คือเนื้อปลาของเรานะคะเนี่ย เพียงห้านาทีนะคะ เราก็ได้ ทำต้มปลาใส่ผักติ้วแซ่บๆ โอ้โห น้ำของมันนี่ปลาแรมปลาแรมแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนนะคะเนี่ย อือหือ เผ็ด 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 ออกเปรี้ยวแล้วค่ะ เผ็ดออกเปรี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นัวเรียบร้อยนะคะ ขาดอะไรก็เราก็ค่อยเติมไปนะคะ ถ้าเราชอบรสชาติไหนนะคะเนี่ย เอ่อ เนี่ยเลย พริกเราใส่พริกเยอะนะคะเนี่ย นี่เลย หากินไม่ได้นะคะเนี่ย ถ้าเป็นร้านภัตตาคารก็โห หม้อนี้ก็ สุดยอดเลยหม้อนี้เขาขายไม่ต่ำกว่าเป็นพันนะคะเนี่ยแต่ถ้าเราทำกินเองไม่แพงนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็ มากินด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Family Cherly ด้วยนะคะนี่นี่ก็คือต้มปลาของเรานะโอ้โหเนื้อปลาอยากโชว์เพื่อนๆดูว่าเนื้อปลาขาวๆแซ่บนี่น้ำซุปนี่มันน่ากินขนาดไหนนะเนี่ย นี่ อ่า ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมช่อง Family นะคะแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีคลิปใหม่ๆ อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารอีสานกินกันนะคะเนี่ย นะคะ เบาๆเบาๆ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมช่อง Family Cherly ค่ะ นี่คือหม้อนี้ไม่ไม่เปลืองเงินนะคะเนี่ยไม่เปลืองเงินแน่นอนใช้ ไม่เกินคิดว่าไม่น่าจะเกินสามถึงสี่ร้อยบาทนะคะเนี่ย นะ ช่วงหน้า ผักติ้วแล้วก็เอาผักติ้วมาใส่แต่ถ้าไม่มีผักติ้วเราก็ใช้ผัก อันอื่นมาแทนก็ได้นะคะหรือจะเป็นต้มปลาเฉยๆก็ได้นะคะไม่ต้องใส่ผักติ้ว นะ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย ทุกอย่างต้องเผานะคะเครื่องอย่าลืมนะคะ